Me a boom boom pow. Five, six, seven, eight. Boom boom.
ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับผมที่ว่าจากวัยเด็กสู่วัยรุ่นเนี่ยมันต่างออกไปยังไงนะครับผมจะมาสรุปอยู่สามหัวข้อหลักนะครับก็คือความชอบส่วนตัวสภาพแวดล้อมแล้วก็นิสัยครับมีทั้งหมดสามหัวข้อเองนะครับเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วก็เข้าไปดูในคลิปกันได้เลยนะครับ เอาละผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์การโตจากวัยเด็กสู่วัยรุ่นเนี่ยมันต่างไปยังไงนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบมองว่าแบบเฮ้ยแม่งเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในส่วนผมเนี่ยคือมันแตกต่างออกไปเยอะมากๆนะครับคือแบบมันแตกต่างไปเยอะมากๆผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับผม ซึ่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมเท้าความก่อนนะครับก็คือตอนสมัยเด็กเนี่ยผมชอบเล่นเกมมากผมรักเกมเป็นชีวิตจิตใจนะผมชอบเล่นเกมในเวลาว่างมากๆแล้วก็ดู YouTube นะครับผมคือแบบกูไม่เอาอะไรแล้วกูจะเอาเกมนี่แหละนะเอาเกมมากเกินไปจนปล่อยตัวเองให้แบบอ้วนท้วมครับเออ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมชอบเล่นเกม Roblox ครับแล้วก็พูดถึงยูทูบเบอร์นะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยผมชอบดูพี่แป้งวาตาเกมมิ่งนะครับเออสองคนนี้แหละยอดครับหลังจากนั้นนะครับพอโตมานิดนึงเนี่ยในด้านของเวลาว่างที่ผมชอบทำเนี่ยก็คือน่าจะเล่นเกมเหมือนเดิมครับอาจจะแบบมีโยกไปแบบขับรถเล่นบ้างอาจจะมีแบบโยกไปเล่นบอลบ้างสไตล์วัยรุ่นทั่วไปนะครับมาที่เรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องนิสัยของผมนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนเด็กเนี่ยนิสัยของผมเนี่ยเป็นเด็กที่แบบร่าเริงแจ่มใสนะครับเห็นอะไรเล่นเจออะไรเล่นเล่นหมดเพราะว่าแบบอยากให้คนอื่นหัวเราะไปกับเราเป็นตั้งแต่เด็กแล้วก็คืออยากมอบความสุขให้คนอื่นไม่อยากให้คนอื่นเครียดพอเห็นคนอื่นเครียดต่อหน้าเราเราเราจะรู้สึกไม่ดีตามนะครับเออแล้วตอนโตมาก็ยังเป็นนิสัยนี้เช่นกันนะครับแต่อาจจะแบบปากแข็งขึ้นนิดนึงก็สรุปครับวัยรุ่นของผมเนี่ยเป็นคนที่ขี้เล่นเหมือนเดิมครับแต่บวกความหน้าด้านไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเออ แล้วก็มาหัวข้อสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องสภาพแวดล้อมครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องที่แบบมีผลกระทบต่อชีวิตของผมมากที่สุดละซึ่งตอนวัยเด็กเนี่ยก็คือตอนนั้นจะชอบใช้คำพูดว่าแบบเฮ้ยนายนายไปซื้อขนมให้เราหน่อยสิเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำความสะอาดห้องให้นะเออเฮ้ยติ่มเลยมาส่งติ่มเลยส่วนโตมาเหรอโอ้ยมึงกูไอ้ไอ้ฟ พอโตมาตั้งแต่ป หก ถึงม หนึ่งเว้ยแม่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยคือแบบว่าเพื่อนที่อยู่แบบตอนป หก เนี่ยอาจจะมีย้ายออกบ้างจนแบบไม่เหลือเพื่อนเลยอะฮะแล้วก็ทางเรียนก็รับเด็กใหม่เข้ามาเยอะนะเออรับมาประมาณสิบสามมันก็สิบหกคนมันโคตรเยอะเลยนะมันเหมือนกับว่าแบบผมได้ไปอยู่กับสังคมใหม่โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนโรงเรียนเลยอะจริงๆอันนี้จริงๆนะก็สังคมที่เริ่มมาเป็นม หนึ่งเนี่ยถามว่าเป็นยังไงบ้างครับผมอันนี้พูดตรงๆเลยก็คือเหมือนอยู่ใต้ตีนครับรู้สึกอย่างนี้เลยนะก็คือ ทุกๆวันเนี่ยเขาเนี่ยจะเดินมาหาผมครับแล้วก็ต่อยแขนผมครับต่อยแบบไม่มีเหตุผลเลยนะพอผมพยายามพูดกับเขาดีๆเขาก็บอกว่าเออเนี่ยกูต่อยเล่นๆนะครับโอ้โหคืออย่างที่บอกไปผมผมเป็นเด็กอ้วนอะเนาะเราทำอะไรไม่ได้นอกจากแบบรับแรงกระแทกครับเออซึ่งผมพูดตรงว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ยากลำบากมากๆนะครับเออเอาละพอขึ้นมาตอนมสองเนี่ยเราก็มีมาตรการครับผมซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วนะว่าผมเป็นเด็กอ้วนนะครับผมทำอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องพัฒนาตัวสู้เขาสินะครับผมคิดอย่างนี้แล้วคือตอนนั้นเนี่ยคือผมพัฒนาตัวเองหนักมากนะก็คือทุกวันเนี่ยแม่งผมจะลุกมาแบบออกกำลังกายแบบทุกวันเลยนะก็คือแบบบางวันเล่นบอลบางวันเล่นกล้ามคือแบบสลับสลับกันไปคือแบบจากตอนนั้นเก้าสิบหกโลลดมาเหลือหกสิบสี่โลเฮ้ยคือแบบว่าแบบตอนนั้นคือแบบลุกมาทำแบบแรงใจล้วนๆเลยคือบางวันแบบเหนื่อยแบบโคตรเหนื่อยอ่ะแต่บอกผมก็ยังลุกมาทำครับนั่นแหละครับก็คือเราพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะตามทันพวกที่มันแบบทำร้ายเราอะฮะเออคือแบบผมพัฒนาตัวเองโหดมากนะคือแบบการดำเนินการทุกอย่างคือมันอยู่ในเทอมเดียวหมดเลยพอเปิดเทอมมสองทุกคนเฮ้ยเฮ้ยทำยังไงอะทำยังไงอะเหมือนเหมือนแบบอวตารอีกร่างหนึ่งอะเออพอขึ้นมาจากมสองเนี่ยก็คือทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางครับไอ้พวกที่มันแบบชอบต่อยเราก็เริ่มมาพูดกับเราดีๆเพราะว่าทางฝั่งเขาก็โตขึ้นเหมือนกันนะครับอีกขั้นหนึ่งจนแบบว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วเออก็คือเราเราจะไม่ใช้ความรุนแรงใส่กันละนะก็นั่นแหละครับน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็คือมาเมาส์นั่นแหละนะครับเอาง่ายๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมและนี่ก็คือรายการใหม่ของผมนะครับก็คือรายการอะไรก็ไม่รู้ตามชื่อรายการเลยเราจะแรนดอมคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ออกมามากมายครับที่นอกจากการเล่นเกมครับอาจจะเป็นการรีวิวเล่าเรื่องแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นได้หมดเลยครับก็ถ้าเกิดใครชอบรายการใหม่นี้นะครับหรือว่าอยากให้มีการปรับปรุงอะไรตรงไหนก็ช่องคอมเมนต์พิมพ์ได้เสมอนะครับผมนั่นแหละวันนี้ก็เหมือนมาเมาส์กันนะเออสนุกปากมากวันนี้ก็สำหรับในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ